น้องเกลโชว์สเต็ปแดนซ์ส่ายสะโพกดุกดิกดุกดิกน่ารักมาก มีซีนตลอดจริงๆค่ะช่วงนี้สำหรับน้องเกลลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่ชมพู่อารยากับคุณพ่อน็อตวิศรุตเรียกได้ว่าช่วงนี้มาแรงแซงพี่ชายพี่สายฟ้าพายุไปแล้วค่ะวันก่อนก็ตามติดแม่ชมไปออกงานอีเวนต์เรียกคะแนนจากพี่ๆไปได้เยอะเลยค่ะ และคลิปน่ารักน่ารักล่าสุดพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการชมพู่อารยาก็ได้โพสต์ลงในสตอรี่ไอจีเมื่อน้องเกลอยู่กับแก๊งๆพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างทำผมและน้องเกลก็ได้โชว์สเต็ปแดนซ์เบาๆมีโยกย้ายส่ายสะโพกด้วยเสียงเชียร์ของคนรอบข้างน้องเกลก็จัดให้เบาๆค่ะ แหมช่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆลูกน้องเกลเป็นเด็กที่อารมณ์ดีจริงๆค่ะนอกจากจะยิ้มหวานแล้วลีลาท่าเต้นก็คือสายเลือดของศิลปินตัวจริงอีกไม่นานคงได้เห็นน้องเกลขึ้นเวทีพร้อมแม่ชมแน่ๆค่ะเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ป้าป้าสนุกกว่าใครเลยป้าป้า เออเอาว่า